สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีอ้อยจะมาชวนทำขนมโมจิคลุกกับถั่วลิสงคั่วป่น ซึ่งเป็นขนมโมจิสไตล์ไต้หวันที่มีเนื้อที่นุ่มแทบละลายในปากและมีความเหนียวหนึบหนับ มีความหอมจากถั่วลิสงคั่วป่น และเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาล และเกลือเล็กน้อย เมื่อทานร่วมกับหอมเจียวก็จะมีความอร่อยและมีความหอมมากยิ่งขึ้น ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ก่อนอื่นให้คั่วถั่วลิสงแห้ง 300 กรัม โดยใช้ไฟอ่อน คั่วไปเรื่อยๆ จนกว่าถั่วลิสงสุกมีกลิ่นหอม ถั่วลิสงจะสุกให้สังเกตจากเปลือกนะคะ ถ้าเปลือกเริ่มหลุดร่อนก็แสดงว่าถั่วลิสงเริ่มสุกแล้วค่ะ มีอ้อยจะคั่วถั่วลิสงจนกว่าเปลือกของสีเริ่มเกรียมๆเล็กน้อย และด้านในของเม็ดถั่วลิสงจะมีสีเหลืองอ่อนน้ำตาลเล็กน้อยได้ตามภาพในวิดีโอ มีอ้อยปิดไฟเลยค่ะ ตักขึ้นใส่ตะแกรงและพักทิ้งไว้ให้เย็นสนิท หลังจากที่ถั่วลิสงเย็นตัวสนิทลงแล้ว ให้เราเอาเปลือกลิสงออก โดยการใช้นิ้วมือถูเปลือกออกหลุดจนหมด และคัดเอาเมล็ดถั่วที่ไม่มีเปลือกติดอยู่แล้ว แยกใส่ตะแกรงหรือภาชนะต่างหากอีกใบ ถั่วลิสงก่อนนำมาคั่วนะคะ ให้คัดเอาเมล็ดเสียออกทิ้ง และล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ เมื่อเลาะหรือแกะเอาเปลือกของถั่วลิสงออกจนหมดแล้ว ให้นำไปใส่เครื่องปั่น ให้ปั่นถั่วลิสงทีละน้อยๆจะได้ปั่นออกมาละเอียดได้ง่ายๆ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดไม่มีเครื่องปั่นสามารถนำไปโขลกในครกแทนได้ค่ะ แต่ในการใช้เครื่องปั่นจะเป็นการทุ่นแรงและประหยัดเวลา ให้ท่านผู้ชมปั่นถั่วลิสงให้ได้ความละเอียดตามที่ต้องการเลยค่ะ และนำไปเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ หลังจากที่ปั่นแต่ละครั้ง เมื่อถั่วลิสงป่นจับตัวกันเป็นก้อน ให้ใช้ช้อนหรือไม้พาย เกลี่ยถั่วลิสงให้กระจายตัว หลังจากที่ปั่นถั่วลิสงจนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้พักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปมีอ้อยจะหั่นหัวหอมแดง 150 กรัม ก่อนนำมาหั่นให้ล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะ พยายามหั่นเป็นชิ้นบางๆให้เท่ากัน เพื่อเวลานำไปเจียวจะได้สุกเสมอกัน หลังจากที่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตักใส่ภาชนะและพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเจียวหอมนะคะ ตั้งกระทะเปิดไฟกลาง เติมน้ำมันพืช 100 กรัม รอจนน้ำมันร้อน จึงเติมหัวหอมซอยที่หั่นเมื่อสักครู่นะคะ ลงไป และเจียวหัวหอมไปเรื่อยๆ จนกว่าหัวหอมจะสุกและมีกลิ่นหอมและเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทอง ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าไฟมันแรงเกินไป ท่านผู้ชมสามารถปรับไฟเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนก็ได้นะคะ เมื่อเจียวจนสุกเป็นสีเหลืองทองได้ประมาณนี้แล้ว มีอ้อยปิดไฟเลยค่ะ และเจียวต่ออีกประมาณ 1 นาที เพื่อให้สีของหอมเจียวมีสีที่เข้มข้นขึ้นจะได้ดูน่ารับประทาน หลังจากนั้นให้ตักขึ้นใส่ในตะแกรงพักให้สะเด็ดน้ำมัน เกลี่ยหัวหอมเจียวให้กระจายตัวไม่ให้จับตัวกันเป็นก้อน เพื่อให้หัวหอมเจียวนั้นมีความกรอบค่ะ หลังจากที่ตักหัวหอมเจียวขึ้นมาจนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้พักทิ้งไว้ก่อน ส่วนน้ำมันที่เหลือจากการเจียวหัวหอม มีอ้อยจะนำไปกรอง เพื่อนำไปเป็นส่วนผสมของขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากที่กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วให้พักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะไปเตรียมส่วนของแป้งขนมโมจิสีขาว โดยเติมแป้งข้าวเหนียว 65 กรัมลงไปในอ่างผสม ตามด้วยน้ำสะอาด 100 กรัม น้ำมันจากการเจียวหัวหอม 10 กรัม และคนส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าส่วนผสมมีความเนียน และส่วนผสมไม่เป็นเม็ด หลังจากที่คนส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำส่วนผสมนี้ไปกรอง กรองเพื่อขจัดสิ่งสกปรก และเพื่อให้ส่วนผสมมีความเนียนมากยิ่งขึ้น ส่วนผสมของตัวแป้งมีอ้อยจะทำสองสีนะคะ มีสีขาวและสีเขียว ให้ท่านผู้ชมทำส่วนของแป้งสีขาวก่อนนะคะ หลังจากที่กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วมีอ้อยจะใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้กระจายตัวค่ะ และพักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปคือการทำส่วนผสมของแป้งโมจิสีเขียว เติมแป้งข้าวเหนียว 65 กรัมลงไปในอ่างผสม ตามด้วยน้ำใบเตยเข้มข้น 100 กรัม อัตราส่วนของน้ำใบเตยเข้มข้นมีอ้อยได้คีย์ไว้ตรงส่วนผสม ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปอ่านได้เลยค่ะ และเติมน้ำมันจากการเจียวหัวหอม 10 กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากันจนส่วนผสมมีความเนียนและแป้งไม่เป็นเม็ด เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ให้นำส่วนผสมไปกรอง กรองเพื่อขจัดสิ่งสกปรก และเพื่อให้ส่วนผสมมีความเนียนมากยิ่งขึ้น เหตุผลที่มีอ้อยให้ทำส่วนของแป้งโมจิสีขาวก่อน ก็เพราะว่าตอนกรองจะได้ไม่ต้องล้างตะแกรงกรองตาถี่หลายครั้งนะคะ แต่ในคลิปมีอ้อยได้เผลอล้างตะแกรงซะก่อนนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากที่กรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนส่วนผสมให้กระจายตัวและพักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปคือการเตรียมส่วนผสมของถั่วลิสงป่น มีอ้อยเติมน้ำตาลทราย 150 กรัม โดยใช้น้ำตาลทรายไม่ขัดสี ท่านผู้ชมจะใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ และเกลือป่น 3 กรัม ให้เพิ่มความหวานและความเค็มให้ได้รสชาติตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยค่ะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมทั้ง 3 อย่างให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันดีแล้วให้เทใส่ลงไปในถาดหรือภาชนะที่ค่อนข้างกว้าง เพื่อที่จะนำส่วนผสมของแป้งโมจิลงมาคลุกกับส่วนผสมของถั่วลิสงได้ง่ายๆ ไม่หกเลอะเทอะค่ะ มีอ้อยจะเติมส่วนผสมของถั่วลิสงลงไปในถาดเพียงครึ่งหนึ่งก่อน ถ้าไม่พอแล้วค่อยเพิ่มเติมที่หลังได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการผัดแป้งขนมโมจิสีขาว มีอ้อยตั้งกระทะและเปิดไฟอ่อน ใช้แปรงชุบน้ำมันจากการเจียวหัวหอมเล็กน้อย ทาบนกระทะบางๆ แนะนำให้ใช้กระทะเทฟลอน เพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนผสมของแป้งติดกระทะค่ะ หลังจากนั้นให้เติมส่วนผสมของแป้งก่อนเติมลงไปให้คนส่วนผสมของแป้งให้กระจายตัวก่อนค่ะ การผัดส่วนผสมของแป้งโมจิให้ใช้ไฟอ่อนค่ะ ให้คนส่วนผสมของแป้งอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ คนจนแป้งสุกให้สังเกตจากแป้ง จากเนื้อแป้งที่เป็นสีขุ่นๆ จะเปลี่ยนเป็นสีใสๆและมีความเนียน ใช้เวลาไม่นานนะคะ แป้งก็จะสุกใสได้ประมาณนี้แล้ว มีอ้อยปิดไฟเลยค่ะ และเทลงไปในถาดในขณะที่กำลังร้อนๆเลยนะคะ เพื่อคลุกกับส่วนผสมของถั่วลิสงป่น คลุกให้ทั่วแป้งของขนมโมจิเลยค่ะ หลังจากนั้นให้ตัดส่วนของขนมโมจิเป็นชิ้นเล็กๆ ให้ได้ขนาดตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยค่ะ ในขณะที่ใช้ไม้พายแบ่งออกมาเป็นชิ้นๆ ให้คลุกกับส่วนผสมของถั่วลิสงป่นให้ทั่ว เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดกัน ขนมโมจิคลุกถั่วลิสงป่นในสูตรนี้ มีอ้อยจะใช้ถั่วลิสงป่นค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาชอบทานเล่นกันค่ะ หลังจากที่ตัดส่วนของขนมโมจิเป็นชิ้นเล็กๆ และคลุกเคล้ากับส่วนผสมของถั่วลิสงจนทั่วแล้ว มีอ้อยจะใช้ไม้จิ้ม จิ้มขนมโมจิในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ตักขึ้นมาใส่จานหรือภาชนะที่เตรียมไว้และพักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปคือการทำแป้งโมจิสีเขียวหรือรสใบเตย โดยการใช้กระทะใบเดิม หลังจากที่ทำส่วนของแป้งขนมโมจิสีขาวค่ะ ตอนนี้เปิดไฟโดยใช้ไฟอ่อนค่ะ ใช้แปรงชุบน้ำมันจากการเจียวหัวหอมเล็กน้อย ทาบนกระทะบางๆ และเทส่วนผสมของแป้งสีเขียวลงไป ก่อนเทให้คนส่วนผสมให้กระจายตัวก่อน และให้คนส่วนผสมอยู่ตลอดเวลา วิธีการทำเหมือนเช่นเดียวกันกับส่วนผสมของแป้งโมจิสีขาวเลยค่ะ คนจนส่วนผสมของแป้งสุก จากที่มีสีขุ่นๆ จะมีลักษณะของสีที่ใสขึ้น สีเขียวก็จะมีความเขียวเข้มข้นขึ้น และแป้งจะมีความเนียน เมื่อแป้งสุกได้ตามภาพในวิดีโอแล้วนะคะ มีอ้อยปิดไฟเลยค่ะ และเทใส่ถาดในขณะที่กำลังร้อนๆ เพื่อคลุกกับส่วนผสมของถั่วลิสง คลุกให้ทั่วเลยค่ะ และใช้ไม้พายตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ให้ได้ขนาดพอดีคำหรือขนาดตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยค่ะ ทำในลักษณะเดียวกันกับส่วนผสมของโมจิสีขาว หลังจากที่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลุกเคล้ากับถั่วลิสงให้ทั่วอีกครั้งหนึ่ง แล้วใช้ไม้จิ้มตักใส่ภาชนะหรือจานที่เตรียมไว้ ส่วนผสมของถั่วลิสงที่เหลือให้ตักใส่ภาชนะเพื่อไว้ทานต่างหาก สำหรับไว้ทานเล่น หรือจะเก็บใส่ในภาชนะที่มีฝาปิด และปิดฝาให้สนิท สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานถึง 1 สัปดาห์ เพื่อนำมาทำขนมโมจิครั้งต่อไปได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมโมจิคลุกถั่วลิสงป่น พร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ มีอ้อยต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่รับชมคลิปตั้งแต่แรกจนจบ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ